Ezqelusia ว่าไงเจคอบไปน็อกแมนซาเวดได้ได้แต่ Thanawat ไปน็อกเลียว64บินและดักแมนไปน็อกซิกวันนายแล้ว Ezqelusia ตัวนี้ไปน็อก85ได้แล้วเดินได้สุดเดินได้สุดมาเจคอบไปเก็บ85จากเกมไปเห็นหลังแต่ Thanawat ครับยิงติ๊กเกอร์ชุดเดียวจากเกมมาแล้ว Thanawat ได้แต้มจากบีซี่ไปแล้วเดียวโคเรียไปเก็บทางไซเลอร์จากเกมไปครับตอนนี้เหลือ2ทีม4 vs 4
โอ้โฮ
อุ้ยถึงด้วยผมบอกเลย
ลายเครื่องบินแบบนี้ครับ แต่การโดดร่มของพวกเขานี่คือค่อนข้างจะมืออาชีพเหมือนกันนะ คือลงมาแบบ
พอๆกันนะ
เท่าๆ Attack All Around เลยอะอืม
พอๆ กันใช่แต่ว่าน้องกรูมเนี่ยคือ key man นะผมมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ที่เราเอากรูมเข้ามาตั้งแต่ตอนแข่งขันเนี่ย
อืม
ที่เขาต้องลงทัพมือกับ FDB Sport เนี่ยกรูมคือตัวแปรสำคัญในระยะใกล้ในทัวร์นาเมนต์นั้น
เออใช่ครับ
นะครับในการเอาชนะ fight ในเมืองนะครับเมื่อสักครู่กรูมก็เปิดลูกสองน็อกก่อนอีก
ใช่
มาอีกแล้วฮะท่านผู้ชมแอคแท็กอลามาเพราะแอคแท็กอะไรสักอย่างนะบินมาเนี่ย
<chuckles> Attack Daisy ครับ
นะฮะ
คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยนะครับ เลือกตัดสินใจได้ดีครับสำหรับกรูม ได้ลูกซองก็ใช้ลูกซอง และระยะลูกซองที่เขาคุ้นเคยนี่คือเขาสามารถสังหารได้เลยครับ มาดูกันต่อฮะตรงนี้ แล้วดูเหมือนจะไม่เข้าเมืองเหรอฮะตอนนี้สำหรับ
ไม่เข้าก็แย่แล้วพี่อาร์ตเข้าแต่มีคนหนึ่งแยกไปไกลๆนิดนึง
อา
เฮอร์โรฮอสครับภาพจากที่โทนี่เจบีนะครับอันนี้ก็ทับเมืองเหมือนกันที่อิมพาล่า
อ้าว
โดนเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังดูหน่วงๆกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูเพคาโดหน่อยเป็นยังไงเพราะนี่ระยะยังพอได้อยู่ไม่รู้เพคาโดเนี่ยลงทับเท้าหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เออ ส่วนใหญ่จะแค่แยกโซนนะสำหรับตรงนี้สำหรับอิมพาล่าแต่ว่าเปกาโดนี่ของจริงแล้ว
ใช่ เพคาโดเดี๋ยวไปยังไงฮะเพคาโดฮัลโหลเพคาโดฮัลโหล
<chuckles>
โยซับโยซับเพคาโด
เปกาโดฮะ
ยังฮะตรงนี้ยังอยู่ที่อิมพาล่าอยู่เพคาโดคำไฟครับแท็กเดซี่ไปน็อกกลุ่มได้ก่อนแล้วท่านผู้ชมครับแล้วเขาขับถามจริงเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนขับรถมามอบอย่างนี้เลยเหรอฮะ
นี่ คือเหมือนขับรถมาจะเข้าเมือง เอ้ยแล้ววงขวา
เรียบร้อยจังหวะอ้าว
อ้าว
แอคแท็กเดซี่ครับมาแล้วฮะแจกุลบกลุ่มโดนไปก่อนแล้วลุกขึ้นยืนเลยทีเดียว
นี่ไง เล็งๆอยู่หลังเปิดๆอยู่ตรงนี้
ถูกต้องครับ เอาละฮะแล้ววงกระชับเด็กครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูครับว่าจะเด้งไปที่ไหนเดเทเข้าชิดขวามาสุดเลย วงดีดลงมาล่างเต็มๆเลยครับเป็น
โอ้
MiTH ครับบ้านตรงนั้นนั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ
ใช่เลยครับ กับ SSJ หรือว่า Hero Horse Junior
จูเนียร์นะครับท่านผู้ชมเอาละครับวงเด้งแบบนี้ต้องเคลื่อนตัวกันแน่ๆนะครับจุกแล้วครับอัสมะจุกจุกจุกหลบเข้ามาได้โอ้โหต้องชื่นชมบอลสมาครับ
รอดว่ะ โอ้โห แม่รักเพื่อนเหลือเกินตรงนี้แล้ววงเด้งขับเข้ามานะครับ ทางด้านของสสมพงษ์
ซอสมพงษ์สวยๆเลยครับอันโนนกับติ๊กเกอร์ตรงนั้นครับ
ใช่ครับ เป็นบ้านเดียวที่อยู่ในกลางวงนะครับ
นี่ไม่ได้สั่งหมอบนะมันหมอบ auto ครับเมื่อกี้
<chuckles>
แล้ววงจับเดตผมว่าสอสมพงษ์สวยมากๆฮะ
ลงล่างไหมโอ้โห
แมป ดีดเข้าไปครับสอสมพงษ์ครับสวยๆเลยเช่นเดียวกับ Orbit e-Sport ใช่ไหมนะกำลังขับรถเคลื่อนตัวอยู่ในประตูพงษ์ใช่แล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับออบิท อยู่ในวงสวยๆเลยแล้วไปรวมตัวกับเพื่อนนะที่อยู่กลางวงเมื่อกี้
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับเป็นการกระจายตัวหาพื้นที่ได้สวยครับและ MiTH เคลื่อนตัวเหมือนกันครับแล้วดูครับตีโค้งออกมาแล้วครับ MiTH จะขับเข้ามาในวงหรือยังไงหรือมาเล่นบ้านนี้ก่อน MiTH มาเล่นบ้านนี้ก่อนแล้วถึงก่อนบิสซิเนสแล้วได้บายมาแมนซาเวทมาโออากิโกะนะจ๊ะไปน้องดักไหมอากิโกะนะจ๊ะ double น้อง Thanawat เอกุลูเซียว่าไงเจคอบไปน็อกแมนซาเวทได้เอกุลูเซียนอนหลังยางก่อนแล้วมินิคูณ8ลุกขึ้นมามินิคูณ8ลุกขึ้นมาเขาเห็นอะไรโผล่อะไรโผล่เจคอบซ้ำแมนซาเวทจะเกมไป
โอ้ย
แล้วมินิหลังกล้องเฮ้ยเขาปาอะไรมาขึ้นฟ้ามาหลบชิดซ้ายมาก่อน
แหมปลาค่อนข้างโด่งทีแล้วดูครับน็อกอยู่2-1กลับมาให้ได้ก่อนฮะ MiTH ต้อง refresh กลับมาก่อน
และเจคอบครับต้อง cover เพื่อนและเจคอบลำบากแล้วสกิดดีเฮ้ยไอ้สปอร์ตกันมาดีนะน่ะแล้วโดนเทนน็อกจากแฟด5ไปนูรินโดนน็อกไปแล้วชนะทิพย์ไปซ้ำนูรินจากเกมไปเป็นการ steal kill และอากิโกะนะจ๊ะเดินออกมากดเจครูเซียมา cancel มาเก็บอากิโกะนะจ๊ะออกจากเกมไปครับ
ดูสิครับแล้วเลสครับได้ kill จากซิกกี้ดีไปแล้วเรียบร้อยครับท่านผู้ชม
โอ้พอดีแกชุบเสร็จพอดีแล้วครูเซียขึ้นมา cover พอดีครับแล้วดูนี้ปู่ชิวครับได้เล่นบ้างแล้วครับปู่ชิวในเกมนี้ครับแล้วดูแฟลต5ครับเจ้านี้ไปเก็บทางเคได้จากเกมแอมฟารอนครับโดนชักล็อกน็อกไปเหมือนกัน XI Sport โจดา12 ไปแล้วไบเน่ไปเก็บแอมฟารอนจากเกมไป
เนี่ยนะครับเดทเทรดเกมมิ่งเหลือ3คนตอนนี้เหลือเสียนูรินไปแล้วนะครับ โอชิวยังอยู่ครับเกมนี้นะ
ใช่ครับปู่ชิวมินิคูณ8 scope ดูบนตึกนะครับมาเห็นตำแหน่งแล้วนะครับโซโดดูขวานิดนึง
แหม เรียกได้ว่า 2-3 เกมแรกเนี่ยแทบไม่ได้เล่นเลยครับสำหรับโอชิว มาดูครับ
เฮ้ยบุรีรัมย์เคลื่อนตัวแหวกด่านเข้ามาในวง แล้วนายจ้าจังหวะนี้ไปเก็บซิซี่จากเกมเอรีนาจบ 11 ไปแล้ว แล้วดูจังหวะนี้เซอร์เซียเดินมาไซเลอร์ปาระเบิดใส่ตรงที่บุรีรัมย์แล้วบุรีรัมย์โดนระเบิดเจ็บหนักนะแล้วดูเทพแมวร้อนเป็นไฟเฮ้ยแล้วใครมาจอดรถโดนระเบิดคอนซี่เหลือหนึ่งไม่น็อกคอนเนมเบอร์เบิลไปน็อกคอนซี่ได้แล้วไซเลอร์ไปน็อกทางเทพแมวไปแล้วสเปคคูณ3ต่อคอนเนมเบอร์เบิลไม่
อุ้ย โอ้โห
first aid ด้วยท่านผู้ชมดูดีใจกันได้แต่ Thanawat ไปน็อกเลียว64บินแล้วดักแมนไปน็อกซิกวันนายแล้วไปเน่ก็ไปน็อกชนาทิพย์
โอ้โหนี่ฮะ double kill จาก MiTH ครับผมได้ kill มาจากทางด้านของHorror Horse Junior นะครับ
ใช่ครับจากเจคอบและคูรูเซียนะครับแล้วตรงนี้ยังไม่จบครับเซอร์เซียกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตโค้ชเนมเบอร์เบิล
ดูครับ แล้วปูชิวเคลื่อนตัวต่อไปแล้วเดินโล่งๆแบบนี้ฮะเจคอบกดใส่แล้วเป็นเรสด้วยเหมือนกันแล้ว Duckmanz กดใส่เรสต่อเนื่องไปครับ
เอาละครับแล้วเอ้าอุ้ยแล้วดักแมนเอส่วากดมาตรงนี้7ทีม20ชีวิตเอ็มเอสยังไงครับแล้วดูวงฟ้าเดินแล้วนะครับดักแมนบักกี้อยู่ใกล้ตัวดักแมนแบริวกับ
เอ้า โล งๆ
SLR คุณ8 reload เสร็จมา scope ดูตรงเดเทดนั่นแหละครับแล้วสตาร์ทรถก่อนครับดักแมน
แล้วจะไปรับเพื่อนหรือเปล่าฮะ หรือว่า
เฮ้ย
เฮ้ย ชาร์จเข้าไปหาเดทเทรดเกมมิ่งฮะ
เฮ้ย
ดักแมน
ดักแมนจอดเนินต่ำมาแล้วเลสบอกเฮ้ยเพื่อนมีคนขับรถมาแล้วขึ้นรถก่อนแล้วดักแมน ขึ้นสะโกบมาเห็นอะไรไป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 ไอ้สากดมาแล้ว รถคันหลังกดมาหลุดไปหมดแล้วครับคราวนี้ไม่เทสลำบากครับเพราะว่าทางเดเทเข้าไปมีพื้นที่ก่อน
ใช่แล้วครับแต่เข้ายังไงฮะตรงนี้ อาจจะตัดสินใจปิดไฟเลยหรือเปล่าครับ MiTH กับ Daytrade Gaming
แล้ว Thanawat แฟดไปเพื่อนแจกออปชั่นไล่เวทไปเดียวโคเรียเก็บทางเอ็กเซไปเฮโร่ฮอตจูเนียร์โจดับเจ็ดไปแล้วโถมแฟดโถมระเบิดเข้าใส่ในควันโถมแฟดโถมระเบิดเข้าใส่ในควันและกูเซียตัวนี้ไม่น็อกแฟด5ได้แล้วเดินได้สุดเดินได้สุดมาเจคอบไปเก็บแฟด5จากเกมไปแล้ว Thanawat เดินฉีกขวามาแล้วดูเดเทเนียนอยู่ในควันเนียนอยู่ในควันเอมิเดสมองเห็นไหม
โอ้โหดูครับด้านหลังฮะโบชิลเหมือนนอนนิ่งๆเลยครับแบบนี้เช่นเดียวกับเลสเหมือนกันเลสพยายามจะฉีกขวามา
ใช่ครับ
ดักแมนครับเหลือ MiTH แล้วเรียบร้อยฮะเจคอบกดใส่โบชิลน็อกไปเหลือเรสคนเดียวแล้วครับเรสพยายามจะช่วยเพื่อน
แล้วเลสปาระเบิด2ลูกไปติดเหมือนกันจะมีน็อกไหมเลสมาปาไฟไปเลสปาไฟไปแล้วเขาเห็นมาแล้วเขาจะมาสเปรย์มาจังหวะนี้แล้วเจคอบครับเรียบร้อยไปเลยแต่กุเซียเป็นคนปิดไปแล้วติ๊กเกอร์จังหวะนี้ไม่น็อกบอลซามะของอินเทนีสปอร์ต
แหมมีน็อกไป1ฮะ ThanawatTH ครับโดนเรสน็อกไปแบบนี้แล้ววงเด้งขึ้นด้านบนไปไม่เหลือฮะตรงนี้ออบิทเป็นเจ้าบ้านครับ
เฮ้ย พี่อาร์ตฮะงูทะเลทรายฮะอันโนสอสมพงษ์ขยับเข้ามาแล้วภาพด้านซ้ายอินเทนยังไง reset กันไหมฮะสวารอฟสกี้ฮะ <coughs> สวารอฟซี่ <coughs> ยังไงครับจังหวะนี้รอจังหวะอยู่ยังไม่รีบชุบบอลสมาร์ทนะครับเพราะโดนแฟดมา
เอาเลยครับ แฟด drop ไปนิดนึงฮะค่อนข้างใกล้ครับ
ต้องครับแล้วเข้ามาสเปรย์อุ้ยเขาหลบเข้าไปก่อนจังหวะนี้ยิงตามเสียงเลย
โอ้โห แล้วพอมีการยิงกันเกิดขึ้นครับทำให้อันโนนหรือแม้กระทั่ง MiTH ใกล้ๆได้ยินหมดเลยนะครับ
จริงครับจริงครับแต่ว่าโนนเหมือนจะถอนไปแล้วนะเหมือนไปเล่นในเหมือนแบบในบ้านตรงนั้นแล้วนะพี่อาร์ตครับ กระทบแฟดคานอนแฟดมา แล้วเดินชิดขวามาสวารอฟซี่ครับเดินชิดขวามามีรถแล้วธนดลจังหวะนี้ไปน้องทางไรอีกครับ
ดู
แล้วเห็นฟรีๆแบบนี้สวารอฟซี่หาแต้มเก่งเหลือเกินเก็บประโยชน์จากเกมไปแล้วยิงฟรีๆมินิคุณ8มายังไม่น็อก สวารอฟซี่ยังไงขึ้นรถได้บายไหมขึ้นรถมาเพื่อนแล้วได้บายกันให้สุดไปสุดกันที่โรงพยาบาลเพื่อนเอ้ยมาเพื่อนเอ้ย
มง
ได้บายหน่อยนะเพื่อนเดี๋ยวผมขับให้ตรงนี้กระสุนผ่ามาแล้วดูไซเลอร์ไปน็อกบอลสมาแล้วชนซะเลยสวารอซี่ไปน็อกไรอีกได้ครับ
<laughs> เฮ้ย
Thanawat ตรงนี้ไปน็อกอันโนของสอสมพงษ์แล้วเจคอบเศร้าจากเกมไปแล้วดงมาไม่ทันได้ยิงบีซี่เก็บสวารอซี่ออกจากเกมครับ
โอ้โห จบเลยครับอินเทนครับตรงนี้แล้วดูครับ MiTH ครับรวมไปถึงออบิทนะฮะแล้วตรงไปถึงเซอร์เซียครับ
ใช่ครับ
แล้วสอสมพงษ์1คนฮะทิกเกอร์
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์เห็นหลังเห็นหลังแต่ Thanawat ครับยิงติ๊กเกอร์ชุดเดียวจากเกมตอนนี้เหลือ3ทีมครับ
เอาละครับออบิทครบ4 MiTH ครบ4ครับตัวเซอร์เซียเนี่ยคือน้องอยู่ตรงกลางดาอยู่ตรงกลางลานนี่เลยนะครับ แล้ว2คนนะไซเลอร์กับบิลซี่และดักแมนโดนกดใส่ดักแมนพยายามจะซ้ำครับแล้วเรียบร้อยธนดลครับได้คิวไหลตายไปของโค้ชเนมครับ
MiTH พยายามจะปิดใส่เซียก่อนทางด้านขวาครับดูครับกระจายตัวออกมานะครับ พยายามกระจายตัวออกมาแล้วดิโอโคเรียกดใส่ MiTH อยู่ครับ smoke เต็มไปหมด
ดูครับ แล้วปาระเบิดมาแล้ว ThanawatTH ครับแม่น้องใส่บิวซี่ได้เหลือคนเดียวแล้วครับสำหรับเซอร์เซียถ้าจำ kill feed แม่นและขึ้นรถหรือเปล่า
ใช่ครับเฮ้ย ขึ้นรถเลยหรือเปล่าครับแล้ว ThanawatTH ฉีกตัวออกมาฉีกตัวมา Thanawat โดนกดมาแล้ว Thanawat ได้แต้มจากบีซี่ไปแล้วเดียวโคเรียไปเก็บทางไซเลอร์จากเกมไปครับตอนนี้เหลือ2ทีม4 vs 4
เอาแล้วครับ
อุ้ยเลยไปเทสดักแมนขยับเข้ามาเนินต่ำเล่นที่ตรงเสียนี่แหละครับแล้วลงรถมาไวตัวเองเจ็บหนักครับดักแมนครับแล้วต้อง
เอ้า
first aid ก่อน
เอาละครับดูฮะเดียวโคเรียพยายามจะกดใส่ในเนินนี้คือตอนนี้ข้อได้เปรียบของออบิทคืออยู่ในบ้านนะครับ
ใช่ครับยังอยู่ในบ้าน
MiTH เนี่ยอยู่นอกพื้นที่ที่เป็นเนินแบบขึ้นขึ้นลงลงนะ
20 วิตรงนี้ตัดสินว่าเฟส7เข้าบ้านหรือออกบ้านแต่ผมว่ายังติดบ้านอยู่ยังติดอยู่แต่จะติดน้อยหรือติดมากแค่นั้นเอง
ครับ ใช่ฮะ ยังติดบ้าน บ้านที่เฟส9ฮะ
โอ้ย
ดูจากทรงแล้ว
อีก3เฟสเลยนะ
<laughs>
ไปไกลขนาดนั้นเลยฮะ
เออ
แต่ก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่ถ้าเกิดมันนิ่งๆทั้งคู่
คือถ้ายังติดบ้านอยู่เขานิ่งแน่นะครับ
ใช่ นะครับ MiTH เองก็ไม่รู้ว่าจะ รอหรือว่าจะใจร้อนเข้ามานะครับ
ใช่ครับ
อุ้ยแต่มีธนดลที่ออกไปหาพื้นที่ฮะ เอาวงเด้งออกขวามาครับ
โอ้ออกบ้านมาครับเอาแล้วครับแบบนี้แล้วดูครับดิโอโคเรียครับ SR คูณ6กดใส่อยู่เอ็มเอสหัวแพมแพมขึ้นมาก็โดนหัวเข้าไปทีตรงนี้เกือบน็อกเหมือนกันแล้วคราวนี้ดักแมนต้องฉีกตัวออกมาดักแมนต้องฉีกตัวออกมา
แม่น
cover เพื่อนดิโอโคเรียวงฟ้าก็มาแล้วเหมือนกันแล้วเล่นยังไงต่อตรงนี้ครับ
เอาละครับดูครับ
อุ้ยแล้วเหมือนไม่ได้แยกเล่น 2-2 ไม่อาร์ตครับ
ใช่ครับค่อนข้างห่างทีเดียวนะ
ใช่ครับแล้วดูคนที่แสบนะคือธนดลนะครับแกฉลาดมากนะแกไปเล่นพื้นที่ด้านหน้าที่เป็นเนินต่ำๆหน้าบ้านแล้วนะครับคราวนี้แกจะส่งเพื่อนมาได้หรือเปล่าแล้วธนดล พยายามกระโดดเช็คหาพื้นที่ของ MiTH อยู่
ใช่ครับธนดลพยายามจะเช็คครับแล้วก็เป็นคนที่กล้าเล่นหาพื้นที่มาแล้วมีรถกลับเข้าไปเฮ้ยรถคันนั้นทำไมมันชิดเข้าไปหาทางฝั่งของ ThanawatTH เหลือเกินโอ้โหทำ damage ได้แต่ยังไม่น็อก
อู้ยังไม่น็อกจริงๆแล้วระเบิดลูกนี้อาจจะน็อกได้เหมือนกันสดิโอโคเรียมา
เฮ้ย
ดิโอโคเรียปาระเบิดอีกลูกหนึ่งปาอีกลูกเรียบร้อยดิโอโคเรียระเบิดน็อก Ezqelusia ไปท่านผู้ชมเอ้ยแล้วคราวนี้เขาคอนกลับมาได้ไหมแล้วดูดิโอโคเรียระเบิดซ้ำ Ezqelusia ออกจากเกมไปเลย
โอ้โห
เอ็มเอสลำบากแล้วครับโดนเดฟเข้าใส่แล้วโดนกดมาดักแมนก่อสร้างน้องดิโอโคเรียไปเหมือนกันแล้ว Thanawat เดินต่อ Thanawat เดินต่อบอกเอาให้สุดเหมือนกันไม่งั้นเพื่อนเล่นยาก Thanawat เดินมา Thanawat เดินมา Thanawat เดินมาแล้วเพื่อนแปะ option มาระเบิดไล่ให้ Thanawat กดมา Thanawat กดมายังไม่น็อกเขานอนก่อน Thanawat น็อกเอวาจารีนไปครับ
รถไกลๆเอาแล้ว Thanawat ครับไปน้องเอวาจารีได้เมื่อกี้แล้วเดียวโคเรียโดนน้อยเหมือนกันแล้ววิ่งเข้าสโมกมาก่อน
Thanawat จุ่มเข้าไปใน smoke ก่อนแล้วเนียนก่อนแล้วดักแมนเจ็บหนัก
โอ้โห
first aid ขึ้นมาปฐมพงษ์ตัวค้ำไก่ค้ำไก่เห็นเป้โผเป้โผยำโลเป้โผเขาสวนกลับมาวัดหัวมาแล้วเจ็บหนักธนดลและดักแมนไปน้องธนดลได้ครับโอ้โห
เอาละครับสุดท้ายแล้วครับปฐมพงษ์ TH ครับอยู่หลังรถแท็กเตอร์ มันไม่ได้ปิดมิดสักเท่าไหร่ครับหัวเดินไปทีนึงเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ MiTH ครับ Made in Thailand ครับอันดับ1 14 คิวครับ